โอ้ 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 ตกใจอะไร ตกใจอะไรคะ ตกใจอะไรคะเนี่ย เออ วิ่งมาก็ตกใจซะงั้นเนี่ย เออ ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม อ่า supansa ออกเที่ยวอีกแล้ววันนี้ ออกเที่ยวอีกแล้ว อยากเที่ยวหนูอยากเที่ยว หนูอยากเที่ยวค่ะ อยากเที่ยว เมื่อกี้ตกใจอะไรคะ เห็นวิ่งเลยค่ะ ฮะ <laughs> โอ้ โอ้ วิ่งไม่ทันsupansaครับ กลัวพ่อแซง กลัวพ่อแซงกลัวพ่อแซงโอ้ วิ่งก่อนเลย กลัวพ่อวิ่งแซงนะครับผม วิ่งเร็วมากเลย ไปไหนนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเล่นโคลนไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เออจะเล่นโคลน เออ โอ้ลาเริงลาเริง ลาเริง เฮ้ยไปไหนนั่นไปหาใคร ไปหาพี่มงคล พี่มงคลเรียกน้องหน่อยพี่มงคล มงคลเรียกน้องหน่อยเร็ว พี่มงคลเรียกน้องหน่อยเร็ว เรียกน้องหน่อยเรียกน้องหน่อย อ่าไปหาพี่มงคลแล้ว เออคิดถึงคิดถึง พี่ปาล์มไปไหนเนี่ยเออ คิดถึงพี่มงคลจังเลย อ่าพี่มงคลบอกว่าsupansaไปไหนมา เออ ไปไหนมาsupansa อ้อเซาะนะครับผม โอ้รักเขา พี่มงคลพาไปเที่ยวหน่อยอยากไปเที่ยวจังเลย อะไรประมาณนี้นะครับเหมือน เออเห็นไหม อ่าพี่มงคลอยากไปเที่ยวจังเลย พาหนูไปเที่ยวได้ไหมพี่มงคล โอ้โห ได้อะไรได้อะไร โอ้ได้ เถาวัลย์มา กินครับ เออ เล่นเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยพี่มงคล โอ้ supansa จะกินหรือจะเล่นลูกพอแล้ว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  supansa เข้าไปทำไมลูกออกมาเร็ว ออกมาออกมา วิ่งหนีก่อนนั่นน่ะ โอ้แม่กำลังเดิน โอ้จะไปหาแม่ด้วย <laughs> เออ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  เออ ปูมาเลยปู ให้supansaเล่นด้วยหน่อยปู เออไปหาพี่แก้วไป ไปไปหาพี่แก้วไป ไปหาพี่แก้วเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า ว้าย supansa ไปหาพี่แก้วครับ อ่า ไปหาคนโน้นคนนี้เออเคยเห็นเขาไหมพี่แก้ว เออรู้จักเขาไหมรู้จักเขาไหม เออพ่อพ่อพ่อ พ่อจ๋า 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 พี่แก้วเดินนะครับ เอามามาให้กำลังใจแม่หน่อยเร็ว ให้กำลังใจแม่หน่อย
แต่มันไม่มีเป็นพันเลย มันก็มีแค่แปดตอน โอ้โห
นี่ แม่เดินแม่เดินกับหมอ แม่เดินแม่เดินกับหมอ เออ เออ เฮ้ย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 อะไร เอาอะไรมาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนี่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  เอาอะไรมาเฮ้ย วาย อะไรเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย supansa เฮ้ย ช้างตลกครับโอ้ เล่นอะไรเงี้ยครับโอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ โอ้ supansa ลาลึง พรรษา เจอคนนั้นคนนี้ครับ supansa ฮะ โอ้ ควันเอยังไม่อาบเลย จะให้ supansa อาบได้ไง รถยงรถจะยง เอารถจะยง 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 เออสา สาเจ้าถิ่นนะ สาเจ้าถิ่นเอ้ระวังระวังรถระวังรถ เออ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  สาไปดึงอะไรมาครับนี่ โอ้โห สาเล่นผ้าแดง เออ เออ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  เออ โอ้สนุกมากครับวันนี้supansa ดีใจ โอ้ วิ่งไปหาคนโน้นคนนี้ครับ โดยเฉพาะผ้าแดง สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ครับ ในช่อง Family สีไทยครับ Let's go อืม รอชมภาคสอง bye bye let's go let's go let's go โอ้